จากก่อนหน้านี้ที่นักแสดงสาวโบเบญจวรรณอาร์ตเนอร์ได้ปิดฉากความรัก สิบ ปีกับอดีตแฟนหนุ่มก๊อตจิรายุตันตระกูลลง ล่าสุดโบเบญจวรรณได้เดินทางมาร่วมงาน ไอเทล เพชรซีนีมาและได้โดนสื่อสัมภาษณ์เธอจึงเปิดใจถึงเรื่องราวทั้งหมดว่า สภาพจิตใจวันนี้โอเคค่ะ อาจจะเพราะได้ออกมาข้างนอกด้วย แต่มันก็แล้วแต่วัน ถ้าวันไหนนอยก็พยายามหากิจกรรมทำต้องจัดการกับมันให้ได้ ช่วงนี้ชอบอยู่แต่บ้านค่ะ ไม่อยากบอกว่าโอเคมากนะ ทั้งที่ใจมันยังไม่โอเค วันไหนที่ดิ่งมากก็ใช้ธรรมะช่วยค่ะ โบจะเขียนไดอารี่บอกความรู้สึกของตัวเอง มันจะสามารถรู้ได้ว่าเราพัฒนาไปแค่ไหน เมื่อผู้สื่อข่าวถามว่าได้พูดคุยกันบ้างไหมหลังจากที่เลิกรากันไป โบตอบว่า หลังจากวันนั้นไม่มีการพูดคุยกันเลยค่ะ ณ เวลานี้เราแค่ยอมรับความจริง ไม่รู้ว่าจะอยู่ในสภาวะนี้นานแค่ไหน เลยบอกว่าต้องดูวันต่อวันเลยค่ะ ถ้ามันเดียวร้อยเปอร์เซ็นต์มันจะไม่มีวันนี้เกิดขึ้น ทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงได้ทุกวัน มันเป็นไปได้ ตอนนี้การกระทำหลาย ๆ อย่างทำให้โบได้คิดและไตร่ตรองมากขึ้น มันมีเหตุการณ์มากระทบทำให้เราเติบโตและเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น ถึงแม้ว่าเหตุผลการบอกเลิกของเขาเราจะไม่ได้เข้าใจ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ก็พยายามเข้าใจค่ะ โบกล่าวต่อว่าจริง ๆ มีหลายอย่างที่อยากจะพูดกับเขา แต่โบเข้าใจในการตัดสินใจของเขา ถ้าเรารักใครมากพอและเขาอยู่ในจุดที่แฮปปี้กว่า เราก็ต้องไม่รั้ง ต้องมาจัดการตัวเอง เมื่อถามต่อว่าก่อนหน้าที่จะเลิกราได้มีการทะเลาะกันไหม โบตอบว่าก่อนหน้าไม่มีการทะเลาะกันค่ะ อาจจะมีง้องแงงบ้าง เลยถอยไปตั้งสติ ไม่ได้คุยกัน หนึ่งถึงสอง วัน แต่ไม่ได้ทะเลาะรุนแรง มันเป็นปัญหาที่สะสมมานาน คิดว่านะคะ เพราะไม่ได้ทะเลาะกันเลย ตอนนี้ก็ต่างคนต่างไปเติบโต สักวันจะกลับมาเป็นเพื่อนกันได้ค่ะ เพราะเขาเป็นคนดีมาก โบไม่ได้รู้สึกโกรธอะไรเขาเลย มีแต่ความหวังดีให้เขา อยากให้เขามีความสุข ต่อให้บางอย่างมันจะไม่ถูกใจเราก็เถอะ